หนึ่งวิธีที่จะแก้คนที่ไม่ตอบแชทเรา สวัสดีครับ ผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำ วิธีนี้นะครับไม่ใช่ไปโฟกัสที่เขานะครับ คุณจะต้องมาโฟกัสตัวเองนะครับ อย่าไปถามคำถามนะครับ ว่าทำไมเขาถึงไม่ตอบเท็กซ์คุณนะครับ ส่งไปไม่ก็ไม่อ่านดองแชทนะครับ ให้คุณกลับมาถามตัวเองนะครับว่าแล้วถ้าเกิดเขาตอบเท็กซ์คุณนะครับ หรือว่าตอบแชทคุณเนี่ยชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไงนะครับเขาคบกับคุณแล้วเขาเอาเวลาของเขาเนี่ยมาลงทุนกับคุณแล้วเนี่ย ชีวิตเขาจะรวยขึ้นไหมนะครับ ชีวิตเขาจะดีขึ้นไหมมีความสุขขึ้นไหมนะครับคบกับคุณแล้วนะครับเขาเห็นอนาคตไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าคบกับคุณแล้วนะครับ คุณมีแต่กดดันเขาเขาไม่มีความสุขนะครับคบกับคุณแล้วนะครับ ดูแล้วคุณเป็นคนไม่มีอนาคตนะครับ ดูแล้วไม่มีอนาคตเลยนะครับ ใครอยากจะคบกับคุณครับ ดังนั้นนะครับ วิธีที่ทำให้เขานะครับ ตอบเท็กซ์คุณก็คือ คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาคุ้มที่จะลงทุนเวลาของเขาเนี่ยกับคุณครับ ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าคุณไม่คุ้มนะครับ เขาจะตอบไปทำไมนะครับ วิธีแก้ก็คือคุณจะต้องทำตัวเองให้คุ้มนะครับ ให้เป็นคนที่เลอค่านะครับ เป็นของแบรนด์เนมที่ใครๆก็ต้องใฝ่หา แบบนี้นะครับ จะไม่มีใครดองแชทคุณแน่นอน
สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อม หรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ผมแนะนำให้ลงนะครับ Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่จะทำให้เขาคลั่งรักคุณไปตลอดชีวิต ขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมว ขาดคุณไปแล้วเขาจะคิดฆ่าตัวตาย วันนี้นะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับ ถ้าเกิดเขาไปเจอคนที่เขาถูกใจนะครับ คุณอาจจะไม่เห็นเขาอีกตลอดชีวิต ใครสนใจนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูนะครับหรือทักมาทางข้อความเป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ